สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากิน ขนมจีนกับน้ำยาปลาร้าใส่ปลากระป๋องนะคะ มาค่ะทุกคน กินกันดีกว่า วันนี้ไม่ค่อยมีผักนะคะทุกคนฝนตกก็เลยออกไปซื้อไม่ได้ เดี๋ยวมาเติมพริกป่นกันค่ะทุกคน เพราะมันยังแซ่บไม่พอ ญาติคนก่อนนะคะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะก็คือหิวมากค่ะ เพิ่งกลับมาจากโรงเรียน มาค่ะ อืม อืม เค็มเผ็ดครบรส อืม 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 น่าจะเป็นไข่นะคะทุกคน มีไข่ปลาทูด้วย วาย นี่ อืม <coughs> มีปลาทูด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ปลาทูแบบ <coughs> อร่อยมาก อืม ส่วนที่อร่อยที่สุดนะคะทุกคนอยู่ตรงตาปลาทูเลย หายไป อืม <coughs> ไม่ทำอะไร อืมอืม อืม คือแบบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปหน้ามีอะไรมากินอีกไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย